มันข้างเลย
อ้าวได้ลุ้นอีกแล้วครับผม
ว้าว
ว้าเห็ด เห็ด
ซ้ายซ้ายเลย
เห็ด
อุ้ย
ใช่เลยเอา
เบิ่งที่ล่ะ
เห็ด
ป๊าด
เห็ด
พุ่นพุ่น
พูดพูด
พุ่นไปเบิดเลย
พูด เริ่มงะแล้วเด้อครับนี่อะเฝ้าแล้วบาดบัดนี้
เบิ่งที่เรามื้อนี้
มีหยังล่ะ
มื้อนี้เห็นไงหิ้ง
ฮะ
พุ่น
บาดพูด
พุ่น
พูด พูด
อุ้ยตุย
อ่ะดู
บานใหม่ๆเลย เห็นหน่อยก็มีหล่นนี้หล่น เอาเรื่องดอกนี้ใกล้ๆ โอ้ยงามคัก สวัสดีจ้าสวัสดีเสาร์วันที่สิบสี่ตุลาคมหกแปดจ้ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปตามไม้เก่าไม้เดิมเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกจ้ะพี่น้องกำลังซาแต่ว่าลิ้นไปปล่อยอยู่จ้ะ สาวฝนนี่ยานเฮ็ดบานเบิดอยู่จ้ะไปจ้าไปดูไปชมกันพิกัดกับผู้พระลานสูงนะจ๊ะอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีว่าสิโศกสิมันสำไดจ้ะมื้อนี้ ไปกันเลยจ้า เออสองดอกแรกแหกมันจ้ะ นี่พาพี่พาน้องมาติเด็กคือเก่า
เห็นดีกว่าเพิ่นบ่
เห็นดีกว่าเว้นจ้ะ
เอาคือบ่เก็บดอกนะคันว่าเห็นดี
นะ
เก็บดอกนะ
สีเนาะ
เห็นละ
นี่
อืม
ท่านหัวกำลังดำๆที่
ยังนะนั่ง
โอ้ย
ยังผ่านไป
ดีนะ
ว้าดของแท้ครับผมมันมานเด้อมันนี่โชคมานโชคมานครับ นี่แหละครับผมในการเข้าป่าครับ อยู่ที่ความประมาทบ่ได้เด้อครับต้องระวังทุกการก้าวย่างครับ เพราะว่าเฮาประมาทบ่ได้เด้อครับผมแนมไกลๆนำเด้อครับคอยย่างเท้าก้าวย่างไปครับอ่ะเรื่องความสุขความหมานำกันอีกเนาะสักฝนเนาะ ครับเออครับ
ได้หูได้ตาขอโทษขออภัยนะ เพื่อเฮาเวลาเฮาพอคนฝ่าวจ้ะ พี่
นี่ครับ จักลายไฟน้ำนี้แล้วล่ะ
โอ้ยเห็ด
ใช่แล้วนะ เอ้ากำลังทางขึ้นเลยบ่
เดี๋ยวขี้เก่าเนาะ
นี่ครับ บ่ต้องสงสัยเด้อครับเป็นหยังคือโจมอยู่เพราะว่าเก็บซุมื้อเนาะ
จ้ะ
พี่นาง
เอาคนละดอก มาเด้อ
โอ้
ได้จิ้มแล้ว
อืมดอกงามเลยครับ
โอ้ยเขาเหยียบ
สมบูรณ์เนาะดอก
บาดบาด
โอ้ยแต่คน มีหยังให้เบิ่ง
เห็ด
ยอมรับว่าสะฝนปีนี้เป็นจั่งใด
ออกคักนะ
<laughs>
โอ้ยเห็ดออกบ่สมองเลยนะ
แม่นครับ
ตาได้เนาะ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อน นี่ งามงามมันงามเห็ด โอ้ ปลานี่เพิ่นซูมแห้งเนาะ
แม่นครับ
กำลังออกโอ้ย
เป็นอยู่ในถ้ำเนาะเป็นถ้ำหรือเป็นหม้องน้ำไหลผ่านเนาะทุกคนเนาะ
มองน้ำไหลผ่าน
รูป
ถ้าคนขายจานเลยบ่ผิด
ดอกงามสุดนะ
อืม อืม อันนี้ออกน้ำมูก็ห่างเลย ทางนี้
อือฮึ อือฮึ เคยกันเห็นคือกัน
ออกเป็นมือก็บ่ออกเป็นลายนี่
ออกแบบผืบเลยบ่
จ้ะ
อืมจั่งซี้บ่ดี ใช่ล่ะ ขึ้นเขาทางมั้ง
ค่อยๆเด้อ ดอกใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่แน่นี่โอ้ยบ่เกิน หาดอก อุ้ยดอกนี่ อุ้ย โอ้ยหอดอึ่งแดง
อะนะครับ
แดงงะแล้ว เมื่อวานนี้กินจุ่มๆอยู่
มื้อนี้กระตาเฮาไปจะได้
ใหญ่กว่าเดิม
ใส่แบบใหญ่
ปาด โอ้ย นี่ซาฝนก็ได้ โอ้ย เสียดาย อุ้ยถือกินก็บ่แม่นน้อยตัวละสร้าง
อืม
พี่ค้าถือกินไหม เจ้าที่เพิ่นกิน เอาเรื่องดาวนี้ใกล้ โอ้ยงามคัก ไปทางไหนก็มีแต่เห็ดจ้ะ เป็นยายเนาะ
แม่น
ระวังพี่น้องยายตาเด้อ อุ้ยตัวดอกใหญ่ โอ้ยดอกคือๆนี่ก่อนพี่ นี่นะคะ นี่ว่าพี่น้อง อุ้ย จุ่มไหม อีกเออ
โคตรบ่ดอกอะ
โคตรแน่ นี่จูมดำพร้อม แล้วกระสุนก็มี
ใช่ล่ะ
เห็นบ่ ขาเป็นผูกถือฝน จะเอ๋ สวยมาก
เป็นไดมื้อนี้คือบาน <laughs>
เฮ็ดกินนี่ประมาณนี้ละหนุนที่เฮาเอาเมื่อวานนี่บาน
รุ่น อืม
บานนี้มือใหม่มาจูมให้บ่ตะกี้เนาะ
จูม
งงไปเลยจ้ะ ให้ได้เหยียบเจ้า
อืม
ดอกเห็ด โอ้โห อืม เบิ่งจ้ะเบิ่ง โอ้ยหนทางก็มีเห็ดไป
มันน้ำคลองน้ำเต็มมานะ
จักแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวก็หูบ่
เดี๋ยวก็รู้ พูดทางไหนอีก
เฝ้าแล้วบาดบัดนี้
เบิ่งที่เรามื้อนี้
เป็นหยังล่ะ
มื้อนี้เห็นงายหิ้ง
ฮะ
พุ่น
บาดพุ่น
พุ่น
พุ่น พุ่น
โอ้ยตุย
อ่ะลุย
โอ้ยเนาะ
ขอไปมุมไกลๆได้ดอกใหญ่แห่งมันนี่
สิบ่ได้ สิได้เก็บหัวกระสุนบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
นะเอาสาวคนก็มีคือกันล่ะ
เนาะ
นี่สำหรับเพชรผู้นี่คาดเดาบ่ได้เด้อครับ เพราะว่าเพิ่นสิออกจากต่ำไปหาสูง ปวกเพิ่นสิยับขึ้นเรื่อยๆตามระดับน้ำเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
ตามระดับความชื้นความชุ่มครับ อาจสิมีการนอนเฝ้าเกิดขึ้น
โอ้ย
แต่ว่าอาศัยบ้านอยู่ไกลครับ
นอนบ่ได้เด้อ บางคนนี่นอนบ่ได้หันอยู่นี่ ต้นเป็นดินทรายบ่ขาใหญ่ๆเนาะ
แม่นบ่จัก
พิกัดไม้ของเราก็คือหม่องเก่าเนาะภูพลานสูงจ้า
แม่นครับ ลุ้นดูน้ำร้านไปเรื่อยๆเด้อครับลุ้นกับสร้างกรุง นำสาวฝนว่าสิโชคมานส่ำใดครับ
แต่ปีหันกระสูงมันคักอยู่เนาะ
นี่ครับ ครับตามหาดอกใหญ่ๆงามๆให้ได้เบิ่งให้รับชมครับผม
โอ้ยเนาะ เฮ็ดนี่ก็แข็งอยู่
ครับ
โอ้ย
ขอเป็นเห็ดปวกเด้อครับช่วงนี้ฤดูกาลเดือนนี้ครับผม ลุ้นนำกันว่าสิออกฮอดสิ้นเดือนบ่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
แต่ที่แน่ๆนี่ครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามบ่ว่าสิรับชมอยู่หม้องใดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
ขอบคุณไปสู่หม้องสู่บ่อนครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นแรงแรงใจบางคอมเมนต์อาจบ่ได้ตอบก็ขออภัยนำแหน่เด้อครับเพราะว่า
ถ้าพื้นผู้นี่แห้งบ่ได้ตอบเลยจ้ะ
แม่นครับต้องตีกลับมาเก็บเห็ดครับผม อย่าเครียดอย่าว่าให้กันเด้อครับผม
สะพงสิเป็นไรตอบเนาะ
ครับผม
ถ้าอยากหูไม้หูพี่กายก็เบิ่งคลิปจ้ะ
นะครับ สำหรับผู้ใดบ้านไกลภูนะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
สถานการณ์เป็นจั่งใด ก็ไว้วางใจบ้านได้อยู่เนาะ
อืม อืม
อืม
โอ้ยฟาง มันฟางเลย
อ้าวได้ลุ้นอีกแล้วครับผม
ว้าว
ว้าเฮ็ด เฮ็ด
สายเป็นสายเลย
เฮ็ด
อุ้ย
ใช่เลยเอา
จะบอกยังไง
เฮ็ด
ว้าว
เฮ็ด
พุ่นพุ่น
พูดพูด
พุ่นไปเบิดเลย
พูด เริ่มงะแล้วเด้อครับนี่อะ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันเลยเนาะ
จ้า โอ้มากินสาฝน สาฝนพอของแท้อีกแล้ว
ใช่แล้วมัน เป็นใหญ่ๆ
นี่แหละหลุ่นเต็มตาพอแล้วสร้างว่าเอาไปยั้งตาหน่อยอยู่นะ เบรกสาฝนกับท่านหันเลย
เมื่อวานมันสุบรูด้วยเถา
นี่นะ
มันนี่มียืนแต่ไกลจะก็เนี่ยพินเห็นบ่
โอ้ยมามา
ฝนก็ตกบางหม่องบางบ่อนเด้อครับ ตกแบบแล่นผ่านก็มี
แล้ว ถึงภูยังตกเป็นบางหลอก
แม่นครับ ก็บ่แน่ใจคือกันว่า เห็ดนี่สิมีเห็ดผึ้งออกตอนใดหรือจั่งใดเนาะครับผมเนาะ
จ้ะ
แต่ที่แน่ๆอะเบิ่งเห็ดปวกไปก่อนครับ ความสวยความงามเพิ่น ไปไปทางหน้าอีกไป ครับผมสิพาแพนกล้องไว้เลยเด้อครับผม นั่งท่าแล้ว เอาเออเออ
ไก่สะฝนก่อนเจียบ เราเรื่องเฮ็ดบัวเก็บพี่ไซก็ตื่นเต้นไปเบิด พี่น้องเป็นคือกันบ่จ้ะ เฮ็ดหลายหลายจนได้นอนเฝ้าจนบ่กิน
เก็บภาพบ่หรือจั่งใด
เก็บภาพไว้จ้ะเดี๋ยวเอาจุดนี้ก่อน บ้านเฮาบ่เห็นเนาะ
แม่นครับ
สำบ่ได้งะดอกจ้ะ บ้านสีดำๆจริง เปลี่ยนทางกันนะ บังเลย บานแข็งแข็ง งามบ่จ้ะปั้นดอกหนึ่ง
ดอกใหญ่ดอกหนาให้เนาะ
แม่ บ่ถือฝนงามกว่านี้จ้ะ เห็ด
ไหลไปเลยเด้อครับผมไปหามุมเขาเลยนะ พาพี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
โอ้โหข้างหน้าจูมก็มี
อ้ากำลังงะบ่
กำลังงะ
เอาตัวงะก่อนนี่ ปาดบ่ กำลังงะเพิ่นว่า อ๋อ ขอของสวยงามๆให้ได้เบิ่งอีกแล้วครับผม
อืมบานก็งามเด้ ไปละ บ่ขาด เดี๋ยวจังไปเอาจุ่มเนาะ
แม่นครับ
คนขอเก็บภาพกันจ้ะ โอ้ย
อืม
พุ่น
ป๊า
ปาดพุ่นพี่น้อง
คุณครับ
โอ้นี่
นี่ก็แม่น
โอ้ยหมูใหญ่แฮง
คุณก็แม่น อ่ะเบิ่งนำกันไปอีกเรื่อยๆครับผม
นี่หัวกระสุน อีกหลายมืออยู่แล้วกันส่ง
อืม ป๊าด
ฮัก
นั่น
จ้อยฮักจ้อย โอ้ยเนาะ อี มีแต่เห็ดบัน
เขี่ยขวบเลยบ่ส่งคือคือบ่บ่ได้
เฮ้ย
ว่าสิแม่นอีหลีบ่
เนี่ย ส่วนคือว่าใบตองตุ่มๆ สาวเอ้ย เห็ดนี่แม่ หลายหลุนอีดีตัว ทุนนะงัดเละ หาจูม ใส่ โอ้เห็นได้เห็นได้
บ่เอาบ่ได้ติล่ะ
โอ้ย สิเหยียบไว้เนาะ
ทางหน้า มันหยังอะนะ
เห็ดจ้ะ
เป็นจุ่มเลยบ่
โอ้ย ว่านคือบ่เห็น ยางฟับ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 ไปนี่นะจ๊ะ
มีอยู่บ่ข้างหน้า
นี่ดอกลาย
ใช่
ทำดิ
ป๊าดค่อยๆไปเด้อ
อืม
หยังครับไปเบิ่งไกลๆบัด เป็นหยังล่ะบัดนี้เขา อืม
ออกคักออกนี่
หลังจากเก็บแล้วหมู่ที่เท่าใด
สองหมู่
สองหมู่ครับ
หมู่แรกกับบ่ใหญ่หรือเป็นหมู่เป็นหมู่เดียวกันจักเนาะเพิ่นย้ายมาเนาะ
แม่นครับป๊าด
เครื่องตาใหญ่จ้ะ
มาวันนี้คือเป็นหยัง
หันแล้ว ว่าบ่เห็นเนาะ
เอาบ่ทันนี่ เด็กน้อยนี่ กันออกคักเนาะครับเพิ่นเนาะ
อาจจะมีหลายรุ่น อืมตัวอะไรก่อนตัวนี้ นี่เก็บดอกงามแล้วนะ มันคือเก่าคุณผู้ชม ออกไก่หมูแท้
ลาดขา
บานใหม่ๆเลย นี่คือมันขึ้นนะจ๊ะ
งัดแห้งๆดิ
เด็ดงาม โอ้บัด นี้หน่อยก็มีรุ่นนี้รุ่นใหม่บ่นี่ จ้าสะฝนพระพี่น้องสรุปยอดเห็ดอุ้ยเต็มกระบุงอยู่เด้อจ้าพี่ พี่พี่พี่ กระโซกกระมานอยู่จ้ามื้อนี้เพราะว่าฝนตกเห็ดเพิ่นบานเร็วเนาะจ้าจ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดด้วยเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าหาลุ้นในคลิปต่อไปว่าสะฝนสิโศกสิมานสำใดจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า